แม่ใหม่แล้วมันเจ้านั่น
โอ้ผู้นี่คนนั้นสอนกุ้งมาน่ะ
มาแล้วบ่
เออให้กระเป๋า
มาแล้วมาแล้วเร็วเร็วเร็วหาข้าวเขาอ่ะ
จะมันได้สองเจ้า
เออ
เตรียมตัวเตรียมตัวสิพาไปล่องกุ้ง
โอ้ยหนาว
ลงน้ำมันบ่หนาวดอก
โอ้
บอลไปหักแม่น
โอ้ยกินเจ้าของอันนี้ก็พอแล้วสองครอบครัวแต่ละเดือน อันใดสองคนปะเนี่ย เจ้าของเลยผู้เดียว
เต่าของ เอาเฮ็ดจริงเลย
หัวน้อยๆนี่บ่เป็นแม่งดอก
ส่วนบ้านผู้ใหญ่หน่อยเลยได้ของ
สู้หรอกแล้วบ่ไปเฮ็ดบ่คุณก็บ่ไปเฮ็ด
บอกว่า
บ่เป็นแม่งดอก
บ่ไป
หัวใหญ่ๆมันเป็นอยู่
ผู้ใดบ่เฮ็ด ออด กึมได้เด้ล่ะ
มันได้
บัตรคนจน
ได้แล้วเนาะ ได้แล้วเนาะมันเป็นคนรวยนะ
บ่ได้ข่อยสิรูดให้เจ้าได้วะว่าหั่น
มึงได้บ่เสีย
เฮาบ่ได้คนเฮ็ดงาน
อยากอีหยัง
33
มาเฮ็ดไปไหน
บ่เอาหนังตากแดดมาย่างยำเดี๋ยวไม่ให้ปัดไว้
มีบ่มาดู
ตากไว้บ่ได้ตากวะ
เดือนเกิน
บ่เป็นหรอวะอันเข้มหนังเจ้า
ที่ว่าได้ตากแดดไว้บ่ได้ตากวะ
บ่เบิ่งจะเสียปล่อยให้เน่าเลยเด้อ
ซ้
มาต้มจำแก้ว
เฮ็ดเข้มไปเบิดมั่งเป็นยัง
บ่เอาว่าย่าง
บ่เป็นหรอวะไม่ใหญ่เอามาต้ม
ต้มด้วย
แล้ว
ำแล้วมาต้มเจ้าละเว้ย
ว่ามันเป็นหยังบ่เป็นหรอวะ
หอมแล้ว
ปลาไหมเข้มเนื้อ
มันหอมล่ะ
เข้มหนังเป็นแล้วว่าท่าน
เป็นเรากระจกมาต้มเจ้า
จังว่าเดี๋ยวต้มสดน้ำ
แก้ว ดีก็นั่นของทุกอย่างเป็นของแก้ว
โอ้เสียงเงียง
ยังเหรอเป็นแดงก็ปาน
เงียงบาด สุกแล้วดิแม่ไหนล่ะ
เอาขึ้นเดี๋ยวใหม่
ถ้าอันนั้นขุดหัวลึกๆมันบ่เป็นอันนั้นดอก
ขึ้นแต่เคยไปเก็บ
เออถ้าหัวใหญ่มันสิเป็นอันนั้นอยู่ เป็นแมงนะเป็นหยังเพิ่น เป็นขี้เหลา
ว้าวเหยียบสองก้อนนะก็ลูกเหยียบ
วิทานมาที่จุ่มน้ำของกระเป๋งมาก โอ้ย ขนาดพอคีบมือหันคีบแค่เดียวนี่ไม่ต้องคนกระเป๋งเป็นดับ ไปคีบไปเขาดับไปใส่ดับ
ไปสิเผาทานดิเดี๋ยว
ก่อนเป็นแท่งจะว่า
เอามาเบิดเลย
เนี่ยคีบเอาเนี่ยมัน
เอา
ออกก็คีบออก
นั่นบอกแล้วว่าจะเผลอ ไม่ละวัน ถูกแล้ว
น้องให้ยังน้อง
เขาบ่ดัง
รับไป รับไป
เขาบ่ดังคือบ่ดังที
รอด
กูดังไปแม่พ่อเอาทาน ใส่เต่าที่คีบไปให้ทำไม ใส่ คีบเอาทานนึกว่าเอาตรวจน้ำโอ้ได้ดัง
ที่ใส่ไม่ไงเข้ม
เด้ตั้งหลังทำไมในถัง
มาต้มจังหน่อยนั่นละวะ
อยู่ทั้งโต๊ะ
ต้มเนี่ยแล้วแม่คีบทานใส่
อยู่ทั้งโต๊ะง่ายมากหรอบ่
ออกน้ำ ต้องขออยู่ใกล้บ้านจะว่าหัวว่าสั่นแค่เคยอยู่ข้างหลัง เป็นที่เราเบิด ขุดขึ้นตัว หัวมันธรรมดา
เกลือเนาะ
ใหญ่หัวบักใหญ่
ตายว่ามึงนอน
มันเกลือ
เขาย่างตายวะ